นโยบายสำคัญนะเจ้าที่เราได้กำหนดไว้นะจริงๆเนี่ยมันมีเยอะมากนะเจ้าเราได้ระดมความคิดนะเจ้าจาก ทุกภาคส่วนนะเจ้าทั้งภาคประชาสังคมนะคะในการที่จะมากำหนดนโยบายเพราะฉะนั้นนโยบายของเราเนี่ยจะมาจากการระดมความคิดของกลุ่มแต่ละกลุ่มนะเจ้าที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับนโยบายที่เราได้กำหนดขึ้นมานะเจ้า ห้านโยบายที่ว่านี่คือนโยบายหลักนะเจ้าที่เรา จะต้องขับเคลื่อนแล้วก็คิดว่ามันคือหัวใจสำคัญในการที่เราจะ มาทำหน้าที่เป็นผู้บริหารงบประมาณซึ่งเป็นภาษีของพี่น้องประชาชนนะเจ้าในส่วนตัวของคุณแม่และก็ทีมงานทุกคนนะเจ้าที่เป็นสอบจที่เป็นว่าที่ผู้สมัครสอบจเนี่ยเขานะเจ้าตั้งใจในการที่จะ มาบริหารนะเจ้า งบประมาณซึ่งเป็นภาษีของพี่น้องประชาชนคนเชียงรายนะเจ้าเอามาพัฒนาให้เกิดประโยชน์ ต่อคุณภาพชีวิตนะเจ้าแล้วก็โครงสร้างพื้นฐานนะคะโดยเฉพาะโครงสร้างพื้นฐานที่ว่านี่คือโครงสร้างพื้นฐานที่จะเข้าสู่พื้นที่ทางการเกษตรนะเจ้าอันนี้คือ สิ่งที่เราคำนึงและก็ตั้งใจนะเจ้าที่จะทำแล้วเราบูรณาการการทำงานกับทุกภาคส่วนนะเจ้าแม่ บ่ว่าจะเป็นพี่น้องประชาชนคนเชียงรายเขาจะจับมือร่วมกันบูรณาการการทำงานร่วมกันท้องถิ่นท้องที่นะเจ้าแล้วก็ นครเทศบาลนครเชียงรายนะเจ้าในส่วนของสส นะฮะแล้วก็ในส่วนของทุกภาคส่วนนะเจ้ารัฐบาลตัวในการที่เขาจะ ทำงานนะเจ้าเพื่อ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชน นะฮะแล้วนโยบายที่ว่าบอกว่าจะเป็นโทนี่แบนนะเจ้าซึ่งเขาเชื่อว่าถ้าเชียงรายนะเจ้าได้ ยกระดับแล้วก็มีแบรนด์ที่ คนทั่วไปทั่วประเทศได้ นับเป็นห้องว่ายอมรับนะเจ้าต่างประเทศยอมรับนี่คือสิ่งที่เขาจะยกระดับนะสินค้าและการบริการนะเจ้าของจังหวัดเชียงรายนะเจ้าให้เป็นที่ประจักษ์แล้วก็ ทำให้เกิดเป็นแบรนด์ระดับโลกได้นะเจ้าอันนี้คือสิ่งที่ที่คุณแม่เชื่อมั่นนะเจ้ากับโดรนนะเจ้า โดรนเพื่อการเกษตรอันนี้คือสิ่งที่เรา คิดนะเจ้าแล้วก็ ขออนุญาตในส่วนของทางภาครัฐนะเจ้ารัฐบาลเนี่ยว่าเขาอยากจะให้การแก้ไขปัญหานะเจ้าบอกทั้ง การการเกิดปัญหาอย่างทุกอย่างเฮาขอแก้ไขเป็นระบบ เฮาจะบ่แก้ไขทีละนิดทีละน้อย เฮาอยากรู้ว่าปัญหาแต่ละอย่างเนี่ยมันมันมีปัญหานะเจ้าไออย่างห้องเริ่มตั้งแต่ต้นจนจบนะเจ้าแล้วแนวทางในการแก้ไขปัญหา มันจะต้องแก้ไขปัญหาแบบไหนถึงจะจบ แล้วเขาก็จะทำในทุกขั้นตอน ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำเพื่อให้การแก้ไขปัญหาทุกอย่างมันสามารถแก้ไขใน ในในเปิ้นว่า อาจจะใช้ระยะเวลานะเจ้าที่คุณแม่ทำงานอยู่นะเจ้าหรือว่ามันจะต้องมีคนรุ่นรุ่นต่อๆไปมาทำต่อ มันอาจจะใช้เวลาสิบปี แต่เราต้องแก้ไขและติดตามให้การ แก้ไขปัญหานั่นเนี่ยมันบรรลุผลสำเร็จนะเจ้า แล้วส่วนของโดรนเนี่ยมันคือการแก้ไขนะเจ้าให้กับเกษตรกรโดยแท้จริงนะเพราะว่า น้ำนะเจ้าเป็นปัญหาสำคัญนะเจ้า พืชผลทางการเกษตรก็คือสิ่งสำคัญนะคะเพราะฉะนั้นเราจะใช้โดรนในการที่จะจะ เป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่ให้กับพี่น้องเกษตรกรนะเจ้าได้ ได้มีข้อมูลเก็บข้อมูลในการที่จะ รู้ว่าผลผลิตทางการเกษตรนะเจ้าปีนี้ได้เท่าใดจะต้องเพิ่มแบบไหนอย่างใดนะคะอันนี้คือสิ่งที่เขาและก็แก้ไขปัญหาเรื่องหมอกควันนะเจ้า พี เอ็ม สองจุดห้า นะอันนี้คือสิ่งที่ที่เขาเนี่ยเกิดปัญหามาโดยตลอด เพราะฉะนั้นโดรนนี่สามารถที่จะ แก้ไขในส่วนของ พี เอ็ม สองจุดห้า ไฟป่าจุดฮอตสปอตที่มันเกิดขึ้นเป็นประจำอันนี้โดรนจะช่วยแก้ไขปัญหาได้นะเจ้าแล้วก็ นโยบายต่อไปนะเจ้าก็คือนโยบายข้อที่สามก็คือ การที่เราจะ อะไรอย่างก็ที่เขาว่าตะกี้ นโยบายที่สาม นะเจ้า
โอท็อป
คือ
รถไฟ ศูนย์บาดาล
ศูนย์บาดาลเออเนี่ยนโยบายที่สามที่ก็สำคัญนะเจ้าเราจะประสานหรือผลักดันนะเจ้าในการที่จะให้
ศูนย์บาดาล
มีการตั้งนะฮะ ตั้งศูนย์บาดาลนะเจ้าศูนย์บาดาลเพื่อช่วยพี่น้องเกษตรกรในทุกตำบล นะฮะเพื่อแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องน้ำแล้งน้ำขาด อันนี้เขาจะจะจะผลักดันให้เกิดขึ้นในทุกตำบลให้ได้นะฮะแล้วก็ในสิ่งที่ ศูนย์บาดาลเนี่ยจะช่วยนะเจ้าก็คือ เดี๋ยวกันเนี่ยตะกี้เขาบอกว่า เอ่อแก้ไขเกี่ยวกับเรื่องนะเจ้าแหล่งน้ำเอ่อน้ำขาดนะเจ้าเอ่อ น้ำขาดน้ำแล้งนะเจ้าต่อไปไอ้ตัวเนี้ยจะว่าเกิดขึ้นแห่งต่อไป แล้วเราจะพยายามใช้เทคโนโลยีหรือว่าสิ่งที่จะทำให้เกิดประหยัดนะเจ้าในส่วนของพลังงานนะเจ้าประหยัดพลังงาน มันก็จะไหลจากบนนะเจ้าลงสู่ล่าง อันนี้คือเขาจะใช้ระบบกราวิตี้นะเจ้าแล้วก็ระบบอื่นๆแหมอันนี้คือสิ่งที่เราได้ปรึกษาหารือนะเจ้ากับกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าเขาจะมาช่วยกันนะเจ้าขับเคลื่อนในส่วนของศูนย์บาดาล และการแก้ปัญหาแบบนี้ได้จะได นะเจ้า แล้วในส่วนของนโยบายที่สี่นะเจ้าซึ่งเป็นนโยบายที่สำคัญ อันนี้คือสิ่งที่คุณแม่สนใจเป็นพิเศษเจ้าก็คือรถไฟเนี่ยนะเจ้า คือรถไฟเนี่ยเขาผลักดันมานะคะเพื่อเพื่ออยากคือเกิดรถไฟนะเจ้าขึ้นเพื่อมาถึงจังหวัดเชียงราย แต่สิ่งที่เราจะได้รับหรือว่าพี่น้องประชาชนจะได้รับจากการมีรถไฟเนี่ยนะเจ้าเอ่อเปิ้นยังไม่คิดว่าจะได้รับประโยชน์จากรถไฟแบบ ที่จะมาถึงเชียงรายนี่อย่างใด คุณแม่ก็ไปศึกษาเจ้า เราจะต้องเป็นสื่อในการที่จะให้ข้อมูลกับ พี่น้องที่อยู่ในสิบแปดอำเภอนะเจ้าว่ารถไฟมันมาถึงเนี่ยมันมีแค่ผ่านแค่เจ็ดอำเภอ แล้วก็มีสิบเอ็ดสถานี ที่นี่ในแต่ละสถานีนะเจ้าเปิ้นจะดึงเอานะฮะโบราณสถานโบราณ วัตถุนะเจ้าหรือแหล่งท่องเที่ยวสินค้านะเจ้าที่มี สินค้าสำคัญในอำเภอหนึ่งหนึ่งสถานีเนี่ยเปิ้นก็จะเอามารวบรวมไว้แต่จะดึงเฉพาะนะเจ้าอำเภอนั้นๆซึ่งคุณแม่รวมแล้วนะเจ้าที่มีอยู่สิบเอ็ดสถานีเนี่ยมันขาดไปอยู่หกอำเภอ เพราะฉะนั้นเราก็จะผลักดันเอาสิ่งที่เป็นความสำคัญของหัวอำเภอนะเจ้าเอาไป แมะไว้ในในในสถานีนะเจ้าที่ที่คิดว่ามันน่าจะ เป็น เป็นจุดที่จะทำให้ เชื่อมโยงการท่องเที่ยวนะเจ้าซึ่งที่เราบอกว่าเขาจะต้องมี shuttle bus shuttle bus นะหรือ อี วี car นะเจ้าเชื่อมโยงระหว่างแหล่งที่เปิ่นรวบรวมโบราณวัตถุนะเจ้าโอท็อปหรือว่า สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญ นะเจ้าอย่างเช่นในส่วนของสถานี เมืองนะเจ้าสถานีเมืองซึ่งไปอยู่ที่เวียงชัยเนี่ยเขาจะเริ่มต้นนะเจ้าในการที่จะทำให้เป็นเส้นทางแรกเพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวนะเจ้าหรือคนที่สนใจ นะฮะว่าเส้นทางที่ว่าเนี่ยมีโอท็อปสำคัญหรือสินค้าที่เปิ้นสนใจเนี่ยอยู่ตรงอำเภอไหน แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวอยู่อำเภอไหนเฮาก็จะนำ shuttle bus นะเจ้าร้อยเรียงไปนะฮะแล้วก็ทำให้นักท่องเที่ยวเปิ้นมาถึงสถานีนั่นแล้วก็ไปแอวในส่วนที่เปิ้นสนใจ แล้วเฮาก็จะทำนะเจ้าผลักดันนะให้เป็นเอ่อเป็นเป็นตลาดนะเจ้าชุมชนหรือว่าอาจจะเป็น Marketplace นะเจ้าที่จะรวบรวมเอาสิ่งที่อำเภอนะเจ้าที่ที่ที่มีวัตถุโบราณเปิ้นฮ้องว่าโบราณสถานโบราณวัตถุหรือแหล่งท่องเที่ยวหรือสินค้าตรงนั้นเราก็จะ ทำให้ปีน้องนะเจ้าในอำเภอที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสถานที่ที่นี่เนี่ยเตรียมความพร้อมนะเจ้าเพราะว่ารถไฟจะมาหรือเสร็จสิ้นเนี่ยปีหกแปดเพราะฉะนั้นเราก็จะเตรียมความพร้อมไว้ก่อนไปสร้างโอท็อปที่สำคัญไปสร้างไป หนุนเสริมในส่วนแหล่งท่องเที่ยวที่ที่ที่สถานีนี่นะเจ้าเปิ่นได้รวบรวมไว้นะเจ้าเราก็จะไปไปเสริมความพร้อมตรงนั้นก่อน นะฮะพอถึงปีหกแปดเขาจะดำเนินการทันทีสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้นะเจ้าอย่างเป็นระบบ นะฮะพี่น้องประชาชนคนเชียงรายจะเริ่มต้นนะเจ้าโดยเฮาใจสโลแกนว่า พลิกโฉมเชียงรายรถไฟสร้างเมืองรุ่งเรืองอย่างยั่งยืนนะเจ้าสำหรับนโยบายนี้ ส่วนนโยบายต่อไปนะเจ้าคือนโยบาย สนามทุ่งนานะเจ้าสนามกอล์ฟนะเจ้าแล้วก็อ่ะ นะเจ้าละโฮมสเตย์เอออันเนี้ยคือสิ่งที่เราคิดไว้นะเจ้าว่าเอ๊ะพอเสร็จสิ้นการฤดูการเก็บเกี่ยวนะเจ้าทุ่งนาก็จะว่างนะฮะเราก็เลยอยากที่จะทำสนามกอล์ฟนะเจ้าบน ทุ่งนา นะเจ้าหรือไร่นาของ พี่น้องนะเจ้าเราเราจะทำ เป้าหมายของเราเนี่ยน่าจะถ้าเป็นไปได้นะเราเริ่มต้นหนึ่งตำบลก่อนนะเจ้าว่าเราจะทำสนามกอล์ฟคนชื่นชอบสนามกอล์ฟนะเจ้ามีเยอะแต่บ่ได้สัมผัสกับ วิถีนะเจ้าของการตีกอล์ฟแบบชนบทนะเราก็จะจะเริ่มต้นทำและเสร็จแล้วเราก็จะเป้าหมายต่อไปคือเราจะทำให้มีโฮมสเตย์นะเจ้าห้าสิบห้องต่อหนึ่งตำบลเพื่อรองรับในการสร้างสนามกอล์ฟ นะเจ้าในไร่นาตรงนี้นะเรา น่าจะได้ถ้าชื่นชอบจริงๆนะหมื่นหมื่นหลุมนะเจ้า ที่เขากำหนดเป็นเป้าหมายเอาไว้ นะฮะมันก็จะทำให้เกิดการสร้างงานสร้างอาชีพนะเจ้าสร้างรายได้ให้กับคนชุมชนด้วยการ ชื่นด้วยให้นักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบกีฬาประเภทนี้นะเจ้าได้มาสัมผัสเจ้า เป็นนายกอบจ ในช่วงที่แม่เคยเป็นนายกอบจหนึ่งปีกับเก้าเดือน นะเจ้าได้สร้างห้องไว้ห้องหนึ่ง เป็นห้องที่จะรวบรวมข้อมูลนะเจ้าเกี่ยวกับการประสบภัยนะเจ้าในทุกขั้นตอนนะฮะว่าเขาประสบภัยปีไหนพ่องนะเจ้าแล้วสาเหตุมาจากอะไร แล้วเราจะแก้ไขแบบไหนอย่างไร อันเนี้ยสร้างห้องไว้เรียบร้อยแล้ว รวมทั้งจะมี เป็นศูนย์เตือนภัย นะเจ้าเป็นศูนย์เตือนภัยให้กับพี่น้องที่เคยประสบภัย เขาจะดูนะเจ้าแล้วก็จะผ่านไปทางท้องถิ่นนะเจ้า นะว่าเมื่อเขามีข้อมูลอยู่ในห้องนี้เรียบร้อยแล้ว สิ่งที่มันเป็นปัญหาและสิ่งที่เขาจะแก้ไขปัญหาเขาจะพยายามแก้ไขให้ถึงที่สุดแล้วสิ่งที่มันจะเกิดภัยมันจะน้อยลง แต่ถ้าเกิดภัยเขาจะเตือนไปที่ท้องถิ่นนะเจ้าที่จะประสบภัยนั้นๆเพื่อให้ท้องถิ่นได้ เตือนผู้ที่จะ ประสบภัย อันนี้คือสิ่งที่คุณแม่ตั้งใจเอาไว้นะเจ้าค่ะ
ปีที่แม่หายไปนะครับประสบการณ์ใหม่ที่จะนำเข้ามาแก้ปัญหากับการเป็นนายกอบจสมมติได้รับเลือก
ค่ะ ค่ะ
จะนำประสบการณ์อะไรเข้ามาแก้ปัญหาเมืองเชียงรายหรือความท้าทายอะไรใหม่ๆครับที่
ค่ะ สิบปีที่ผ่านไปนะคะ คุณแม่ทำหน้าที่เป็นจิตอาสานะเจ้าทำงานกับทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัย นะคะเฮาริเริ่มเฮาเฮาเฮามีความรู้สึกว่าเออเนี่ยตอนเนี้ย ลูกๆหรือว่าผู้ที่มีเรี่ยวมีแรงจะออกไปซ่อว่าหากินนะเจ้าแต่ มีผู้สูงอายุ นะเจ้าอยู่ ที่บ้านก็จะมีความรู้สึกเป็นห่วงนะฮะคุณแม่ก็ไปริเริ่มโรงเรียนผู้สูงอายุ นะเจ้า โดยประสานกับในส่วนของพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์สาธารณสุขนะเจ้าในส่วนของสมาคม ผู้สูงอายุนะเจ้าของจังหวัดเชียงรายแล้วก็ สภาวัฒนธรรมแล้วก็ในหลายๆภาคส่วนนะเจ้าที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาช่วยกันดูแลในส่วนของผู้สูงอายุทำโรงเรียนผู้สูงอายุเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่ ผู้คนที่เป็นคนหนุ่มคนสาวนะเจ้าก็จะหายห่วงในส่วนนี้นะคะ แล้วสิ่งที่ คิดว่าจะเป็นสิ่งใหม่ๆขาดอะไร นะเจ้าแล้วสิ่งที่เรา กับในส่วนของสส ในพื้นที่นะเจ้า เทศบาลนครเชียงรายอันนี้คือสิ่งที่คุณแม่จะพยายามที่จะผนวกนะเจ้าในทุกภาคส่วนนะเจ้ารัฐบาลในการที่จะนำเอาสิ่งที่ เฮาบ่เคยได้ประสานงานในส่วนของภาครัฐบาลเลยนะเจ้านำมาแก้ไขปัญหาที่บอกว่าอยากแก้ปัญหาทั้งระบบ นะเจ้าในทุกปัญหาที่เกิดขึ้นในจังหวัดเชียงรายเจ้า แล้วเราก็จะพยายามนะเจ้าในสิ่งที่อบจ.จะเป็นอบจ.เชิงรุก เจ้าหน้าที่นะเจ้าหรือว่าผู้รับผิดชอบในส่วนของกรมกองต่างๆจะต้องออกไปรับทราบปัญหานะเจ้าแล้วก็ออกไป สู่ปัญหาว่าถึง ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นใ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 นเขตพื้นที่ที่เป็นปัญหา อันนี้คือสิ่งที่เราจะทำแบบอบจ.เชิงรุกมาตรงนี้ ความความมั่นใจนะคะในสิ่งที่เราจะทำงานร่วมกับพี่น้องสส อดีตสส แล้วเนี่ยทำในในส่วนของเอ่อ มั่นใจเพราะ อดีต ท่านนายกทักษิณ ท่านจะลงมาเป็นผู้ช่วยหาเสียง และท่าน จะมาเป็นผู้อำนวยการการเลือกตั้งอบจ.เชียงรายด้วยตัวของท่านเอง อันนี้คือสิ่งที่เรามั่นใจและไม่หวั่นค่ะ แรก สิ่งแรกก็คือเราจะต้องเอ่อ ผนวกกำลังกันเพื่อจะให้เปิ้นมั่นใจว่าจะ ดูแลคุณภาพชีวิตนะเจ้าของทุกช่วงวัย นะเจ้าจะ ให้โอกาสนะเจ้าอย่างเท่าเทียมกันแล้วก็จะพยายามที่จะให้ ทุก ทุก ทุกกลุ่มนะเจ้าทุกช่วงวัยทุก ชาติพันธุ์ให้มีความมั่นใจค่ะว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่แม่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับคนเชียงรายอย่างแท้จริงเจ้า